สวัสดีครับพบกับผม Mos นะครับที่ช่อง Mos Marquze วันนี้ เรามาพูดคุยกันเรื่อง ร้อยสิบ ไอ ลูกห้าแปดชักสามครับผมนี่ก็จะเป็นท่อนบนนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็มี ลูกสูบลูกห้าแปดปาดหัวหลบวาล์วเรียบร้อยครับผม มีเสื้อคว้านห้าแปดมาเรียบร้อย แล้วก็จะมีแคม แคมตัวนี้ เป็นแคมสำหรับลูกห้าแปดโดยเฉพาะครับผมทางร้านห้าแปดชักสามแคมมันมีนี่มันมีหลายเบอร์แหละแต่ว่าคืออยากจะได้แคมตัวไหนก็ ทักเข้ามาบอกสเปครุ่นสเปคลูกชักให้ถูกครับผมมันก็จะได้แคมที่ดีที่สุดครับผม ก็จะเป็นฝา วาโซนิกครับผม ยี่สิบแปดยี่สิบสี่นี่ไม่ดูรู รูพอร์ตให้ดี เนี่ย
เอามาส่ง
เปิดเรียบร้อย พร้อม อุดอะไรที่มันจะรั่วด้วยครับผม แล้วก็ผมจะมาดูให้ดูวิธีการประกอบครับผมว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเรามาดูกันเลย ก็มาดูวิธีการประกอบกันครับผม ก็ขั้นแรกก็ล้างลูกสูบให้เรียบร้อยพร้อมสลักครับผม เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็ใส่ลูกสูบ ดันสลักเข้าไปครับผม วันนี้มันอาจจะแน่นๆหน่อยแล้วก็ ตีได้นิดนึง แล้วก็ได้ทำการใส่เสร็จแล้วครับผมแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกสลักไว้เรียบร้อย ก็ทำการ ใส่เสื้อให้กับมันครับผม ทุกครั้งต้องล้างสะอาดคันนี้ต้องลองประเก็นครับผม ประเก็นมิเนียม เราทำการทากาว กาวหัวอาภัพเหลือเกินหมดแล้วเนี่ย คลิปนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ใส่ปะเก็นแล้วก็ เช็ดมือให้เรียบร้อยครับผมติดกาว แล้วก็เอาน้ำมันเครื่อง ที่เราใช้นี่แหละ อย่าใส่ฝาหน่อยนึง ละเลงบนลูกสูบไปครับผม หยอดไปบนลูกสูบ เพื่อเวลาติดเครื่อง จะได้มี น้ำมันที่หล่อลื่นบนลูกสูบก่อนครับผม แล้วก็ทำการใส่เสื้อไป ป๊าบ นี่เราก็ใส่เสร็จแล้วครับผม หัวลูกสูบก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ มาทำการ ใส่ฝาครับผม นี่ผมได้เซตสปริงวาล์วกับ กับอะไรวะท้ายวาล์วอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ทำการ ล้างก่อน ฝารั่ววะ แล้วก็ ก็ทำการทากาวเหมือนเดิมครับผม ใครใจดีช่วยเบิกกาวใหม่ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็เช็ดให้ดีครับ อย่าให้กาวไปอยู่ในเบ้าฝาสูบครับผม ต้องเช็ดให้ดีหน่อย เพื่อความละเอียดของงานครับทุกคน รู้สึกว่ามันบางไปหน่อย กาวนี้ใช้มากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของช่างครับผม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันบางไปคุณก็ทาเพิ่ม ก็ทำการใส่ ฝาสูบครับผม ปั๊บ ก็ทำการ ใส่น็อต ฝาสูบ วิธีการขันเราต้องขันสลับไขว้นะครับผม ตอนนี้ผมเช็คการหลบบาวอะไรเรียบร้อยแล้วผมมันไม่ชนแน่นอน ใช้ลูกบล็อกสิบสองครับผม จริงๆเราต้องใส่แคมไปก่อนนะ ค่อยๆบีบไล่ แคมแคม เอาใส่แคมไป แคมตัวนี้สำหรับลูกห้าแปดครับผม เราต้องหมุนแคมไม่ถูกด้วยนะครับเวลาใส่แคม แล้วก็จะมีเนาะล็อกแคมตรงนี้ครับผม อย่าลืมล้างทุกชิ้นส่วน แล้วเวลาเราขันน็อตสามเส้นเนี่ย มันจะมีน้ำหนักขันที่พอดีอยู่เราก็หมุนแคมไปเรื่อยๆอย่าให้มันฝืดครับผม เราก็ค่อยๆขันไล่ไป จนกว่าเราจะพึงพอใจ อย่าให้มันฝืดจริงๆน็อตร้อยสิบ บางทีบางครั้งครั้งเราอาจจะขันว่าดูไม่แน่นแต่เอ้ยจริงๆมันแน่นนะ แล้วก็ใส่สองตัว โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ตัดมาตรงที่เราจะติดเครื่องกันดีกว่า ประกอบเสร็จแล้วครับผม ก็ใส่เรือนเร่งปิดฝาใส่ท่อตั้งมักเรียบร้อย ลองติดเครื่องกันครับ เปิดกุญแจ แล้วก็ทำการติดเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเทสดูครับผมว่าตัวเลขมันจะได้เท่าไหร่กับสเต็ปห้าสิบแปดมิลชักสามมิล แล้วก็ ผมไล่สเตอร์ไล่สเตอร์ข้างหน้าสิบสี่ ข้างหลังยี่สิบสี่ครับผมแล้วก็จะมาลองดูกันว่า มันจะขึ้นเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ไป test กันแล้วครับผมหัวยุ่งกันเลยทีเดียว ก็ความเร็ว ระยะทางหกร้อยเมตรครับผมขึ้น หน้าไมค์มันเกิน มันเกินหนึ่งร้อยหกสิบอีกอะแต่ว่า ใน จี พี เอส ที่ผมบันทึกไว้จำไม่ได้สักเดี๋ยวเอาเอาไปใส่ให้ดูครับผมโอเคแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมแล้วถ้าเกิดสนใจอะไรตัวไหนก็ทักมาบอกกันได้ครับผมโอเคอยากแรงก็ทักมานะจ๊ะ บ๊ายบาย